เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
อะไร อะไรเนี่ยมึงทำอะไรกูเนี่ย
เอามึงอะ
Fireball
รอไอ้พี่
Fireball Fireball เฮ้ยเอ้ย
ไฟบอลไฟบอล
Why do birds suddenly appear every time you are near?
ฟีด
ไฟบอล
ฟีด
ไฟบอลไฟบอล
ฟีด ฟีด Fireball โฮ
เดี๋ยว
โฮ
บอล
Fireball Fireball
ไฟบอลไฟบอล ไฟบอล
ฟีด ฟีด
ไฟบอล
ฟีด
ไฟบอลไฟบอลไฟบอล
ฟีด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 
บอล
ฟีด
บอลไฟบอล
ฟีด ฟีดฟีด
ไฟบอล
Fireball ฟีดฟีด ฟีดฟีด ฟีด เฮ้ย หายไปไหนวะ
ฟีดฟีด What the fuck
ฟีดฟีด
What the fuck
ฟีด ฟีด ฟีดฟีด Fireball เอ้าเหี้ยเอ้ย
ไม่ได้เป็นอยู่เลย ฟีด
Thunder Thunder X 8
ฟีด ฟีด
Thunder Thunderbolt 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 Thunderbolt
ด็อกด็อก
Thunderbolt
ทันเดอร์
Thunderbolt Thunderbolt Thunderbolt
ด็อกเตอร์ด็อก อีด็อกอีด็อก
Thunderbolt ดิวะ Thunderbolt
ไฟบอล
Thunderbolt Thunderbolt ไอ้เหี้ย Thunderbolt
ไฟบอล
ไอโดไอโดแป๊บนึงแป๊บนึงมันจะมันเกินมันจะมาคู่ไฟบอกไม่หยุดเลย
5 minutes later.
ต้องเป็นพลังเวทลึกลับอะไรแน่ ไอโด เฮ้ยเฮีย Fireball
ไฟบอล
อีเหี้ย ไอ้เหี้ย มันต้องมีพลังเวทขุมพลังอะไรสักอย่าง กูตายเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
Divine light. Divine light. Divine light. Divine light.
ฟีดฟีดฟีด ฟีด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 เฮ้ยฟีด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 ดิ
Freeze.
ฟีด
Freeze.
ฟีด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 
Freeze.
ไฟบอก
What the? Fireball.
A sorcerer has been slain.